มีดโคลัมเบียความคมหายห่วงครับผมนี่ครับ หวานเจี๊ยบครับผม แชมป์ขายมีดสวัสดีครับวันนี้แชมป์ขายมีดมีมีดโคลัมเบียรุ่นใหม่เข้ามาแนะนำนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น G สี่สิบหก นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวมีดกันเลยนะครับในส่วนของมีด G สี่สิบหก นะครับรุ่นนี้ก็เป็นโคลัมเบียรุ่นใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ครับสวยงามมากๆเลยครับโอ้เป็นทรงมีดแล่นะครับในส่วนของด้ามนี้นะครับก็จะเป็นการประกบด้ามไม้สองชิ้นนะครับมีทั้งด้ามสีน้ำตาลและสีดำนะครับมีการยึดหมุดมาให้นะครับในส่วนของกันนะครับก็จะมีการแกะลายมาครับโอ้สวยงามเลยนะครับเป็นระบบ full tang นะครับด้ามนะครับเป็น full tang นะครับด้านท้ายก็จะมีเหล็กอลูมิเนียมปิดอยู่นะครับโอ้จับขนาดกระชับมือครับเหมาะเลยครับว่าเป็นทรงมีดแล่อะไรต่างๆแล่หั่นปัดเฉือนเป็นมีดพกมีดแคมป์ติดตัวได้ครับเดี๋ยวเรามาดูสเปครายละเอียดตัวมีดกันนะครับในส่วนของวัสดุใบมีดนะครับทำจากสแตนเลส สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับสแตนเลสปลอดสนิมนะครับด้านนี้ครับก็จะมีการยิงโลโก้ครับ Columbia Gilliland Company นะครับ ยู เอส Saber แล้วก็มีนี่นะครับรุ่น G สี่สิบหก นะครับสวยงามเลยครับความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะครับสันมีดครับหนาอยู่ที่ สี่มิลลิเมตร slope ลงครับด้ามมีดครับยาวอยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับความยาวตลอดก็จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับในส่วนของด้ามนะครับน่าคาดว่าจะเป็นไม้สาทรนะครับให้ลายไม้ที่สวยงามครับน่าสะสมเลยครับโอ้สวยจริงๆครับรุ่นนี้มีการยึดหมุดทองเหลืองมาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับแข็งแรงกระชับแน่นอนครับจับขนาดจะเป็นมีดแคมป์มีดป้องกันตัวมีดสะสมก็สวยงามนะครับในส่วนของซองมีดนะครับรุ่นนี้เป็นโคลัมเบียซองสองตัวล็อกนะครับคือมีตีนตุ๊กแกแล้วก็เป๊กกระดุมนะครับในส่วนของซองก็เป็นซองไนลอนนะครับมีการเดินตะเข็บแดงสวยงามมาครับมีป้ายแท็กโคลัมเบียนะครับแล้วก็มีการย้ำหมุดนะครับสามจุดนะครับเพิ่มความแข็งแรงไม่ให้ขาดนะครับที่หูซองนะครับก็สามารถร้อยเข็มขัดได้ครับใช้พกติดตัวเข้าไร่เข้าสวนเดินป่าเข้าแคมป์ได้นะครับด้านในครับก็มีการบุหนังนะครับกันคมมีดนะครับมีดก็จะไม่ไปบาดซองขาดนะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่มีดในซองกันนะครับเมื่อใส่ซองแล้วนะครับก็จะอยู่ในลักษณะสวยงามกระชับแบบนี้เลยนะครับไม่ลื่นหลุดเลยนะครับแนะนำนะครับทุกครั้งที่เก็บใส่ซองนะครับควรติดตีนตุ๊กแกและเป๊กกระดุมเพื่อความปลอดภัยไม่ให้มีดลื่นหลุดนะครับรุ่นนี้นะครับมีดจะน้ำหนักจะตกท้ายนิดนึงนะครับด้ามจะค่อนข้างหนักนะครับแต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับใช้งานได้นะครับมาครับมาลองความคมของมีด G สี่สิบหก รุ่นนี้ดูนะครับจะลองปาดกระดาษดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มีดโคลัมเบียความคมหายห่วงครับผมนี่ครับ หวานเจี๊ยบครับผมนี่ครับใช้งานได้นะครับอีกทีนึงนะครับ โอ้ สวยงามครับเดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปพร้อมๆกันนะครับขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะครับเกี่ยวกับมีดโคลัมเบียรุ่น G สี่สิบหก รุ่นนี้นะครับมีดนี้นะครับเหมาะกับใครก็เหมาะกับทุกๆท่านนะครับท่านใดครับที่ไว้พกติดตัวเข้าไร่เข้าสวนเข้าแคมป์เดินป่าหรือเมียนมีดสะสมที่สำคัญนะครับสายโคลัมเบียห้ามพลาดเลยนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่เพิ่งเข้ามาใหม่ของผมเลยครับก็สวยงามนะครับส่วนตัวผมก็มองว่าสวยก็อยากจะเก็บไว้เหมือนกันนะครับก็ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อนั้นจะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับยังสนนราคาเท่าเดิมนะครับสามร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรี EMS นะครับย้ำเลยนะครับว่าอย่าคิดนานเดี๋ยวสินค้าจะหมดซะก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ